วันนี้ถึงเวลาของเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้านาฬิกาตัวใหม่ เรามีอยู่ 2 ทางเลือก ทางเลือกแรกคือไปตลาด ทางเลือกที่ 2 คือเปิดเอง อันไหนดี เปิดเองใช้ gem นะครับ 2,500 gem 10 ตัว ไปตลาดดีกว่าครับผม ผมว่าตลาดดีกว่าครับ <laughs> อย่าเสี่ยงเรื่องดวงเลย เสี่ยงเรื่องดวงมันเป็นการเสี่ยงที่แบบไม่คุ้มเลย ซื้อดีกว่า ซื้อดีกว่า 11,000 เฮ้ย มันต้องมีถูกกว่านี้สิ 10,900 <laughs> เรามีอยู่ตั้ง 80,000 นะ อ่ะ ซื้อเลยแล้วกัน ไม่เสียเวลา โอเคครับ เรียบร้อยฮะ ไปแล้วฮะ ไม่สนแล้วราคาถูกราคาแพง เจ้า Cage Scientist นะครับ cooldown 25 วิ spawn unit ออกมา 20,000 ไป2ล้าน5ราคาวาง 500 ในมือถือเป็นกรงนะครับ เป็น cage เอาเจ้าตัวนี้มาใช้ด้วยดีกว่า เจ้า Static Speaker Man นะครับ เป็นตัวที่อยู่ในแพ็คเดียวกัน damage 500 ไป 10,000 ระยะ 30 ไป 45 cooldown 1 วิ DPS 500 ไป 11,000 นะครับ คือ DPS ไม่เยอะเลย น้อยมาก ราคาวาง 300 ครั้งที่แล้วเจ้าคอมมานโดนะฮะ spawn มาใช้ไม่ได้นะครับ ติดอยู่ที่ฐาน ไม่ยอมเดินออกมา จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ใน 500 พอดีมา เจ้านาฬิกา ยืนโจมตีเองไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย อ๋อ เป็นกรงดักศัตรูครับ อ๋อแล้ว spawn unit ไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแล้ว unit ไม่ spawn เหรอ เป็นที่ดักศัตรู อ๋อ <laughs> ไม่ได้ spawn unit spawn ที่ดักศัตรู อันนี้คืออะไรอ่ะ 10,000 damage เหรอ แล้วก็มี HP เอาไว้ดักศัตรู อ๋อ โอเค เอาแต่ว่ารอดไปแล้ว2ตัว เดี๋ยวนะ เอาวางเรื่อยๆด้วย มีระยะในการวางไหม ไม่มี 20,000 คือ HP ของกรงครับ โอ้โห ใครเดินมาทางนี้คือไม่โดนฮะ อันนี้คือติดอยู่ในกรงเลยนะฮะ ดักเอาไว้ แต่ถ้าเกิดไม่หลุดออกมา แล้วยังไง อ๋อ ไม่ใช่สิ เลเซอร์เป็นคนยิง งงแฮะ เดี๋ยวนะตรงนี้ skip ก่อน วางตรงนี้ด้วย แป๊บหนึ่งผมงงการใช้งาน เดินเข้ามาปุ๊บ ไม่หัก HP damage อ๋อนี่หัก HP แล้วข้างบนนี้คือ 8,000 ทับ 10,000 คือยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย ไม่มี damage ยังอยู่ฮะ เลือดไม่ลดนะครับ เลือดไม่ลด unit ยังอยู่ ตรงนู้นที่หายไปเพราะว่าเลเซอร์ยิง แต่ตรงนี้คือยังอยู่ครับ <laughs> ยังติดอยู่ในกรง <laughs> ไม่ต้องไปไหน แต่ที่งงคือตรง damage เนี่ย ตรงที่เป็นรูปดาบเนี่ย ไม่ใช่ damage อะมันคืออะไรไม่รู้ เนี่ย เพิ่มขึ้นมา 2 ตัวนี้วิ่งเข้ามา อ๋อ หรือว่ามันเป็นเหมือนอันนี้หรือเปล่า รับ damage ก่อน ก่อนที่เลือดจะลดไม่ใช่สิ เพราะว่าอันนี้ยังไม่เต็มเลย อันนี้เลือดกรงก็ลดแล้ว อ่ะ อันนี้ตัวใหญ่มา เลือดลดไหม เลือดลดไปอันนี้ไม่เพิ่ม แต่ unit หายไปเลย อันนี้กรงพังเลยเพราะเลือดเยอะ กรงพังเลยครับอันนี้หมดโอเคมันก็เหมือนเป็นของมากั้นเอาไว้อะแต่ว่ามีลูกเล่นคือการจับศัตรูเอาไว้ด้วย อันนี้มากันเยอะเดี๋ยวนะ skip ก่อนแป๊บหนึ่งเราอัปเกรดได้ไหมอัปเกรดขั้นแรก 1,500 นะฮะ กรงตอนนี้ HP 100,000นะครับ cooldown เท่าเดิม กรง HP 100,000รีบวางใหม่เร็ว20วิ ติดหมดเลยครับเข้ามาอยู่ในนี้หมดเลยฮะกองกันอยู่ในนี้หมดเลย <laughs> ขังรวม เรียกว่าขังรวมเฮ้ยนาย โอ้ skip ต้องอัปเกรดแล้ว มา100,000ได้กี่ตัวขังไว้ขังไว้ขังไว้ฮะดีมาก มาอยู่กันในนี้ให้หมดเลย ตัวใหญ่มาอ๋อนี่วางได้อีกกรงหนึ่ง4กรง คือตัวใหญ่เหมือนจะทำลายเลือดกรงนะแต่ว่าตัวเล็กเนี่ยติดอยู่ข้างในแสดงว่าขนาดมีเกี่ยวหรือเปล่า อันนี้คือติด เข้ามาอยู่ข้างในเลย อันนี้ก็ยิงไปเรื่อยๆ <laughs> ขังไว้ให้เพื่อนยิง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งซันต้า 2,000 เวฟที่12นะฮะไปเรื่อยๆครับ คือจัดการศัตรูได้ไม่หมดแต่ว่าล้างเอาไว้ได้นะฮะ อันนี้วางแค่3อันเอง ไม่ยอมวางเพิ่มแสดงว่าจุดวางก็มีผลใช่ไหมอาจจะต้องวางอยู่กลางๆแถวที่เขาเดินนะครับ ตรงมุมอาจจะหักเลี้ยวไม่ได้หรือเปล่า ก็เลยไม่วาง แต่วางด้านนี้ก็ได้นะอีกอันหนึ่งเข้ามาอยู่ในนี้ให้หมดเลยดีมาก เดินทางกันเข้ามาเดินทางกันเข้ามาเข้ามาอยู่กันในนี้ พื้นที่มีเหลือเฟือพวกนายไม่ต้องห่วงข้าวปลาอาหารพร้อมตรงนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะยังไม่หลุดมาเลย สูงสุดเท่าไหร่นะ2 ล้านใช่ไหม2.5 ล้านโอ้โห คือดักบอสได้เลยอ่ะ2.5 ล้านลบไปแล้วกรงอ๋อถ้าเกิดกรงลบไปคือ unit ก็หลุดออกมาเหรอ หลุดออกมาแน่เลยเมื่อกี้ใช่ใช่ หลุดออกมาฮะ งั้นเราต้องมีตัวจัดการครับ ตัวนี้มา ตัวที่เราเอามาเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือยิงเลเซอร์เหมือนกันฮะ damage เริ่มต้น500นะครับค่อยๆยิงไปไม่เป็นไรเราไม่รีบนายได้ทั้งวัน จัดการไปนะ นาฬิกาหลับโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่กวาดหมดเลย อ๋อไม่เหลือกรงให้คนอื่นเลย อ๋อหลับยังวางได้ฮะไม่ต้องห่วงครับ หลับวางได้โอเค กรงมีอยู่กรงมีอยู่ มาเลย300,000จะพอไหม3กรงไม่น่าจะพอ หลุดแน่เลย หลุดแน่เลย เอาละงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วครับผม <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาวางตรงนี้วางได้2ตัววางเจ้าตัวกรงได้แค่2ตัวนะฮะ นี่คืองานยากแล้วครับผม มีหลุดมาเพียบเลยเพราะว่าตอนนี้กรงไม่พอแล้วฮะ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับผม แป๊บหนึ่งครับ <laughs> เคลียร์งานแป๊บหนึ่ง งานด่วนงานด่วน โอเคเรียบร้อย เคลียร์หมดทีนี้มาอัปเกรดก่อน เจ้ากรงเจ้ากรง กรงตรงนี้อัปเกรด 5,000 ตอนนี้กรงเป็น 350,000นะฮะ cooldown 25 วิเหมือนเดิม โอ้หลับหมดเลยอย่าหลับสินายอันนี้100,000โอเคยังมาได้อยู่ 350,000นะครับ วางได้แค่2ตัวเองอะ วางได้น้อยมาก โอเคได้มาอีก10,000อัปเกรดขั้นต่อไปคือเท่าไหร่ 12,000อัพตัวนี้ก่อนแล้วกัน 5,000 อ่ะ แล้วก็อัพตัวเลเซอร์ตัวนี้600 2,500 damage ตอนนี้ 4,500 นะครับระยะ40ระยะกว้างอยู่ อ๋อยิงแบบยิงคือชิ่งแล้วโดนหมดเลย อ่ะฮะถ้าเกิดเลือดน้อยๆเนี่ยโอเคนะ 2,500 damage 4,500 โอเคผมติดอยู่ในกรงครับ <laughs> เราก็ติดอยู่ในกรงได้อันนี้วางได้4อันอ่ะอันนี้วางได้แค่3วางได้แค่2ตัวด้วยฮะผมว่าน่าจะไม่รอดมั้ง สู้บอสได้หรือเปล่า 17,000 นะครับอัปเกรดตัวนี้ 12,000 ตอนนี้เลือดโอ้โหมีหลังคาให้ล้านหนึ่งนะฮะใช่ไหมล้านหนึ่ง1 2 3 1 3ล้านหนึ่งนะครับอัปเกรดขั้นต่อไป 30,000 เลยอ่ะโอ้ใช้เงินแพงมาก ต่อไปต้องการอีก 30,000 ทั้ง2ตัวนะฮะเกมมันจะเป็นเกมช้าไปเลยนะครับล้านหนึ่งวางได้3อันอันนี้น่าจะแถมมั้งไม่เห็นเปลี่ยนเลยอันนี้ เอาละเริ่มมากันเยอะฮะแต่เลือดไม่เยอะไม่เป็นไรหลักแสน บ้านเราหลักล้าน ชิวๆชิวๆ โอเคครับ 30,000 เรียบร้อย เปลี่ยนกรงเปลี่ยนตัวนี้ก่อน 30,000 โอเคโอ้โหมีนาฬิกาอยู่ข้างบนฮะ เป็นป้อมปราการครับ 2.5 ล้านนะฮะตอนนี้ อยู่อย่างสบายครับ มีนาฬิกามีหลังคา มีข้าวให้กินมีไฟให้ช็อตกรง2.5 ล้านแต่ทำไมวางแค่อันเดียว และอันนี้ล่ะจะเปลี่ยนไหม เอาวางอยู่วางอยู่โอเค กรงอย่างหรู เข้ามาอยู่อย่างสบาย อัปเกรดเต็ม2ตัวนะครับเรียบร้อย เราวางเลเซอร์เพิ่มนะฮะ auto skip ไม่ไหวครับ wave หลังๆเลือดไม่พอฮะต้องรอ cooldown ผมอยู่ในกรงครับตอนนี้ผม <laughs> ออกไม่ได้ครับ <laughs> เฮ้ยอย่าเบียด อย่าเบียดเฮ้ย reset ได้ไหม reset โอเค โอเคครับ <laughs> ผมบอกมาแล้วครับ คือรูปแบบน่าสนใจแต่ว่าการใช้งานจริงก็ไม่ได้ OP อะไรมากนะฮะถึงแม้ว่าจะเลือดเยอะก็ตามแต่ว่ากลายเป็นเกมช้าไปเลยต้องมี unit ที่แบบทำ damage เยอะๆอยู่ดีอ่ะ คือเลือดไม่รีอ่ะถ้าเกิดบ้านไม่พังเลือดไม่รีเอง ต้องรอบ้านพังก่อน 600,000 มา 600,000 ฟึบบ้านพังไปเนี่ยต้องรอ spawn ใหม่ ลบมาลบบ้านมาลบบ้านมาเอาละครับเอาละครับโอเคยังดีนะที่มีอยู่ แล้วก็รอ spawn ใหม่ฮะโอ้ถ้าเกิดทั้ง3อันอันนี้คือเลือดเหลือน้อยนี่คือไม่ได้เลยนะ ใช่ไหมทั้ง3อันนี้ถ้าเกิดเลือดเหลือแค่นิดเดียว หมายความว่า unit ผ่านไปได้แน่นอนเนี่ยอันในเนี่ยอันที่อยู่ข้างในเนี่ยถ้าเกิดเลือดเหลือน้อยเนี่ยอันตรายมาก เพราะว่าถ้าเกิดข้างหน้าหมดไปปุ๊บเลือดเหลือเดินทะลุมาจบเลย อันตรายจริงๆรอบหน้า wave สุดท้ายแล้วบอส ส่วนใหญ่มาด้านนี้นะ <laughs> ด้านนี้ไม่ค่อยมา เสียดายมาก จริงๆต้องวางตรงเนี้ย บอสยังไงเดินทะลุหมดเลยแน่เลยเดินทะลุหมดแน่นอนเลือดเหลือ อ้าวติดเหรอ อ๋ออันใหม่พอดีอันใหม่วางพอดี โอเคครับเหลือตรงนี้1.8 ล้านฮะ1.8 ล้านโอ้ตรงนี้2.5 ล้านเต็มอยู่โอเค เดินเข้ามาเร็วช้าอยู่50 นาทีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ